สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาสำรวจราคางัวควายครับ ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ ตลาดตัวนี้เพิ่นก็เปิดทุกวันวันเสาร์นะพ่อเขียวเนาะเปิดทุกวันเสาร์พี่น้องสวยๆมากเพิ่นก็ไหว้อยู่เส้นทางระหว่าง โซ่พิสัยไป ปากคาด อยู่กิโลเมตรหนึ่งเนาะอยู่คุ้มดอนแดงอยู่ซ้ายมือเนาะ ครับมื้อนี้ควายถือคักพี่น้องยางมาตอนบ่ทันได้ถ่าย เปลี่ยนแอปมือถือใหม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าพี่น้องสิเบิ่งได้บ่นี่ เอาตัวแรกแค่มันของพ่อเขียวก่อนเนาะตัวใดก่อน เอาลูกเพิ่นขึ้นนะ
แม่ลูกลูกตัวเมียลูกแรกครับ
กล้วยว่ามันสิ135อยู่บ่อัน
อยู่ประมาณนั้น
นะครับ ลูกตัวเมียลูกแรกพี่น้องคือบ่ทันได้ขึ้นดอกเนาะนี่เนาะ
ครับยัง
ยังบ่ทันขึ้นพี่น้องนี่ สูงมัน135ว่ามันถึง140บ่ วัดมาบ่พ่อเขียว
ไม่ถึงครับประมาณนั้น
ยาวอยู่เด้พี่น้องนี่ ครับลูกตัวเมียครับ ตัวเมียแต่ว่าก็คือจะบ่ทันขึ้นลูกแรกห้องไว้เท่าใดอัน
ห้องไป55,000ครับ
55,000
ต่อได้คุยได้
ครับหางามเลยพี่น้องได้55,000ครับมีตัวเดียวหรือมีอีกอยู่ ไปย่างอีกไป
แม่นั่ง
นี่กับแม่นางน้อย
แม่นั่งจะไรเอื้อนไว้26,000
26,000ปีนี้ก็12 ปี
ครับประมาณนั้น
ขึ้นไปละเฮือนพ่อเขียวนี่
ยัง
ยังว่าขึ้นเลยเนาะ
บ่ทันได้สับอยู่
พอท่านได้ทับเนาะเมื่อเราบอกของพ่อเขียว
หมด
เอาเบอร์โทรบ่านี่0
065 0970971
ครับอ๋อโอเคมานานแล้วพ่อเขียวเด้อ
ครับ
มา ของอาจารย์มีพี่น้องเราได้มูลามาได้มาจากตัวอาจารย์
ได้มาคมนี่ค่ะ
โอ้มูลาเนาะ
ค่ะ
โครงสร้างมันใหญ่เนาะครับเนาะ
จ้า
ตัวลูกตัวผู้ตัวเมียนะ
ตัวผู้ค่ะ
ลูกตัวผู้โอ้แอบนี่แนวได้รอบพี่น้องเลย ลูกตัวผู้สูง140ได้บ่อาจารย์นี่
ร้อยเท่าไหร่145ประมาณ
145มีทองไปบัดอาจารย์ มีลูกกันไหมมีลูกกันไหมบ่เป็นมีทองกันสิเด้ <laughs> ในหอยพุดฮะ
ท้องเปล่า
ท้องเปล่าเนาะคืนแล้วจ้าสวัสดีครับ
จ้า
สูง145พี่น้องครับ ขายทั้งแม่ทั้งลูกแยกอยู่บ่อาจารย์
ขายทั้งเงินแม่ทั้งลูกแล้วค่ะ
บ่แยกกันแม่นบ่ครับ ห้องไว้เท่าใดเอามูลาคู่นี่
ท้องไป69ค่ะ
69,000เนาะสูง145นะครับเนาะ มักพอได้ค่อยไปพัฒนาเอานะครับเนาะ นี่กี่บอกของอาจารย์
นี่แค่นี้แหละค่ะ
บ่เอาเบอร์โทรศัพท์ให้พี่น้องคนในศูนย์
0932915086ค่ะ
ครับจะซื้อสิขายกับเบอร์นี้เนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
โอเคครับมันๆครับ
แม่ลูก
ต่อพี่น้องของในหอยพุดตั้งไหนคือบ้านเดียวคือ
บ้านอยู่บ้านทับซีตัวครับ
บ้านคำซี่นี่บ่แม่นทางไปพุ่น
ฟอไรครับฟอไร
ฟอไลพุ่นนี่เนาะคำซี่เนาะ
ฟอไร
มื้อนี้มาสองแม่ลูก
มาสองแม่ลูก
สองโคม
ครับ
ครับมาเอาโคมแรกครับพี่น้องมันอยากได้ เอาตัวนี้ก่อนนี่เนาะ มีแต่ขั้วหน้าหนาเนาะในหอยพุดเนาะ
นี่ครับ ครับพวกนี้ครับ
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
ตัวนี้เลยพี่น้องเด้อ ลูกเพิ่น
เปิดไป45,000ครับ
แม่เพิ่นนี่ก็สูง130บวกอยู่มั้งผมมาเนาะ
ครับผม
ห้องไว้45,000เนาะครับเนาะ
ครับผม
เลาะเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อนสูง130 135ได้อยู่ดอกครับนี่ลูกที่ใดล่ะเฮ้ยในหอยพุดนี่
ลูกประมาณที่สองครับ
ที่สองแต่ว่าในบนบ่มีท้อง
บ่ทันท้อง
บ่ทันท้องพี่น้องมักพอได้ก็ไปทับบ่เนาะ
ครับผม
ลูกเพิ่นยังน้อยอยู่พี่น้องนี่ประมาณ4 เดือน ฮะเอา
ครับผม
ต่อมาบัดตัวนี้ก็ตัวผู้กันบ่ลูกเพิ่น อันนี้ลูกเพิ่นตัวผู้เนาะ
ครับลูกตัวผู้ครับนี่
ส่วนแม่เพิ่นนี่ก็อยู่มันลูกสองหรือลูกสาม
ลูกสองนี่แหละครับ
ลูกสองกับบ่ทันมีท้อง
นี่
ตัวนี้สูงประมาณ130พี่น้องนี่
ครับผม
หันเขามาให้นี่อันนี้ห้องไว้เท่าใดคมนี่
ห้องไว้32,000ครับ
32,000 สองคมนี่ต่อได้ตลอดเวลา
ครับผม ก็ได้ตลอดเลยเวลา
เบอร์โทรศัพท์0
080
ครับ
680
ครับ
9602
ครับมันมาได้นะให้พูดเด้อ
ครับผมครับผม
ครับผม ครับครับครับสำรวจราคาก่อน อันนี้มันเป็นกล้วยสายเดียวกับผ้ากันหือเบิ่งอยู่นี่ กล้วยงามบ่
ลูกมะเขือวันนี้คือ
มึงกินบ่ใคร
บ่เคยได้ยินเลย
มึงกินบ่กินก็เอาเด้อ
สายไหม
เออเป็นสายไม้สายต่าง
มันลงมาจากภูสูง
<laughs> โอ้ ปล่อยหน่อยปล่อยหลายในระบาดนี่
เดี๋ยวสัก8,500ครับ
ตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวเมีย
โอ้28,500 ต่อรองได้กับหัวหน้าบริษัทเพิ่นนี่
ครับผม ต่อลงหน่อยๆอย่าต่อหลาย
สูงเท่าใดล่ะครับนี่
130กว่าแล้วครับ
130 130เท่าใด อ๋อถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจขอเบอร์เนี่ย
130กว่าแล้วล่ะควาย
ถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจขอเบอร์ไว้เนี่ย ศูนย์
086
นั่งต่อ
226
ครับ
4301
อยู่ทางไหนก็คือทางศรีวิไลครับครับโอเคมีเท่านี้ตัว
ศรีวิไลครับผม ครับ
มีอีกบ่ทั้งพี่ของผู้ใดสันพี่
มีอีกโยพุ่นหลายตัวพุ่น
เออไปสันไปเอาให้
ไปไป เพิ่นไล่ให้ไหม
นะ
มันบ่ฮอดปานนั้นอันไหนมันก็บ่ฮอดปานนั้น สองพันก็บ่ซื้อบ่32นั่น
อัน
กล้วยแม่นางครับ
<coughs> กล้วยแม่นางหมดเลยบ่ทั้งสามตัวนี่บ่ กล้วยแม่นางตัวนี้สูง130เนาะ ห้องไว้เท่าใดล่ะครับนี่ ป้าดตัวเมียนี่นะ ตัวละเศร้าพี่น้องเลยนี่ตัวเมียปีกว่า เนาะ ปีกว่า พร้อมที่จะเสื่องแล้วเสื่องแล้วก็2 ปีแล้วห้วยเนาะ เอาอีกตัวนี้เดี๋ยวปะนี่ โอ้ตัวละเศร้าทอกันหมดเลย สูง130โอ้ถ้าพี่น้องคนสนใจเอาเมื่อระบองเจ้าหรือยังอีกคุณ
มีสองตัวนี้ครับ
มีสองที่เอาเบอร์ยังเบอร์เจ้า
092
ครับ
6711
ครับ
989
ไม่หอยทั้งสีวิไล
แมนครับหอยสีไร
ซึ่งใดก็เฮือ
หอยตองครับ
ซื้อตองเนาะ
ครับ
โอเคครับ อย่ามาต่อพี่น้องในห้อยยังกับบันนี้
ห้อยสวนครับจากศรีวิไลครับผม
ในห้อยสวน
ครับ
บ่มีจักตัวเจ้า
เอามาสองตัว
แม่นั่งเบิดบ่
กล้วย นี่ครับแม่นางเบิดครับ
ห้องไว้เท่าไรเอา
ก็ไม่ได้เปิดลายเลยผมเปิดตัวละ24
โอ้ห้องไว้ตัวละ24 ตัวนี้ก็สูงประมาณเมตร20 ได้บ่เจ้าว่า
ครับ ครับ เม็ด
เม็ด10นี่แหละเม็ดเศร้านี่แหละเนาะ กล้วยแม่นางหน่อยพี่น้องไอ้นี่ ตัวละเศร้า 24
ครับ24
เบอร์โทรศัพท์
093
ครับ
650
ครับ
7578
ในหอยหยังก็คือ
ในหอยสวนจาก
ในหอยสวนศรีวิไลเนาะ
ครับผม
โอเคครับมันๆครับในหอยครับ
ครับผม
ของในหอยยู่พี่น้องเมื่อจักแม่ของเมื่อเจ้า
ออกรายการบ่นี่
ออกอยู่อันไหนครับ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกไอ้ลูกเพิ่นทั้งไหนนี่
ผู้เฒ่าเพิ่นนะว่า
ผสม
บ้านๆนี่ละ
โอ้บ้านๆเนาะ
แล้วเฒ่านั้นจะซื้อแล้วนี่
เมื่อ
ลูกแรก
เมื่อลูกแรกเนาะอันเป็นนั่น บามันบ่ในหอยอยู่ บามันแต่ว่าหังสมมุติมันเอฟน้ำเขาเนาะว่าบามัน อ๋อ สูงมา135ลูกแรกลูกตัวผู้ ก้อยตัวแดงในหอยอยู่นี่
ที่หาครับ
45,000
ครับ
พี่น้องก็ค่อยไปผสมทับเอาเนาะ
ครับ
อันมีตัวเดียวบ่
ครับ
เบอร์โทรศัพท์0
084
ครับ
7433
ครับ
601
เจ้าบ่ได้คุยมาบ่มื้อนี้
คุ้ยขึ้นรถเบิดแล้วทั้งซื้อทั้งขาย
โอ้ขึ้นแล้วเนาะ
ถึงไงครับ
โอเคครับพี่ครับ
โอเคครับ
บรรยากาศครึมๆพี่น้องเอ้ย บอกแกงเลยมื้อนี้เนาะ มาเอาของพอหัดในเล่าพี่น้องแล้วมีงัวจักตัวบัดนี้
โอ้
หกตัวมึงบ่ได้ขายอยู่บ่
บ่ได้ขายจักตัว
สิให้ประกาศมาอีกบ่นี่ พอหัดเราพี่น้องมื้อนี้วันศีลวันพระเราบ่กินยาสมุนไพร เรื่องมันใหญ่ดามากว่าจ้าปู เอาขายเราอีกจักเที่ยครับพี่น้องอีกได้เดี๋ยวสี่ตัวบ่คุณพ่อ
ที่ แม่ลูกแม่ลูก
ตัวนี้แม่นอยู่บ่นี่
บ่แม่นของเฮาพี่
โอ้ เอาว่าเพิ่นขึ้นดู ข้าเพิ่นอยากไปกิน ไอ้ยังก่อนนอนน้ำใจนั่นยากนอนน้ำใจ ของบ่หัดเราพี่น้องบ้านยังก็บ้านกุดบง
บ้านโน้น
บ้านโน้นตำบลกุดบงอำเภอโพนพิสัยเนาะ เอาตัวนี้ให้เล่าพี่น้องนี่ ตัวนี้เป็นไทยกลางหรือไทยใหญ่
ไทยกลาง
ไทยกลางเนาะคุณพ่อเนาะห้องแพงห้องถืออยู่ในตัวนี้
19,000
19,000โอ้มีรูปบ่คุณพ่อนี่
บ่มี
ว่างๆเลย
ว่าง
19,000พี่น้อง
ผสมเอาเลย
สำรวจราคางัวให้พี่น้องเบิ่งครับอ้าวบักเทิกไงเท่าไหร่บักเทิกไง
บักเทิกไงมันของเฮา
ของบ่แม่นตัวได้อีกบ่ของคุณพ่อ ไปย่างต่อพี่น้องเอ้ย ก็หัดเราครับนี่ ตัวนี้บักเทิกน้อยบักเทิกน้อยเท่าไหร่นี่ เอาตัวนี้ก็โอ้แม่ลูก บ้านนี้แม่เพิ่นนี่มีท้องไปนี่
มีแล้ว
มีแล้วบ้านๆบ่คุณพ่อ อันนี้ก็ไทยกลาง
ไทยกลาง
ห้องไว้หน่อยหลายมันได
30,000
บักเทิกลูกตัวเทิกแม่ ซื้อ2ใน3นี่เนาะ30,000
30,000
แม่ไปบ้านของคุณพ่อ สูงมา120พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้อากาศครึ้มพี่น้องเอ้ย เงินตัวชุดไทยบางเราแม่ลูกวะนี่
แม่ลูกคือกัน 30,000
ลูกก็เล่โอ้ แม่เพิ่นนี่เล่ลูกผสมบ่ฮึ อ๋อเบิ่งตัวนี้พี่น้องบาทนี้ เล่ลูกผสม บ่เล่ก็ประมาณจัก20-30% ที่เหลือก็เป็นไทยกลางเนาะคุณพ่อเนาะแต่ลูกเพิ่นนี่เล่แท้เลยนี่ผสมมาลูกเพิ่นนี่
สอด
สอดทับตัว ทับตัวแต่สอดเนาะ
เขาสอด เขาสอดมา
โอ้ลูกผสมแต่บ่ว่าพ่อใด
ลูก
ห้อง30,000ป๊าที่ตัวบานมีทองมาคุณพ่อ
มีเนี่ย
มีอีก ซื้อ2ใน3นี่2โคมนี่30,000โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์พี่น้องมีลูกชายเราอยู่ไสบุนี่ ห้องมาเนี่ยมาหามาให้เบอร์พี่น้องเพิ่นเนี่ยนี่ 092 538 9679พอหัดพี่น้องเอ้ยทั้งพวกมีใส่เนาะคุณพ่อเนาะ ครับเอาโอเคครับผู้ใดมาซื้องัวอยู่บ้านนี่ต้มไก่ให้กินพร้อม
ได้ ต้มไก่กิน เราก็ให้กินพร้อม
<laughs> เอาโอเคคุณพ่อมันๆครับผม